สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะพัสดุจากโปร 12.12 ล็อตสุดท้ายกันค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นของจากร้านที่จีนนะคะ ก็เลยมาถึงช้าหน่อยค่ะ จะมี 5 ชิ้นเป็นของซูเปอร์วันบาทนะคะ แล้วก็มีชิ้นหนึ่งเป็นของที่ปอยเพิ่งสั่งซื้อมาค่ะ เป็นของราคาปกตินะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากของราคาปกติชิ้นนี้ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็น USB Hub นะคะ เป็นแบบ 6 in 1 ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ปอยสั่งมาราคา 300 บาทนะคะ นี่ค่ะ ตัว USB Hub จะเป็นแบบนี้นะคะ ขนาดกระทัดรัดดีค่ะ อันนี้ปอยตั้งใจจะสั่งมาใช้กับ iMac แล้วก็ MacBook นะคะ นี่ค่ะ จะมีทั้งช่อง Type C USB Type A ช่องเสียบ SD card แล้วก็ Micro SD card นะคะ แล้วก็อันนี้มีช่องเสียบ HDMI ด้วยค่ะ นี่ค่ะ ก็เรียกว่าครบเลยนะคะ ราคา 300 บาทก็ถือว่าไม่แพงค่ะ คุ้มค่านะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งอันนี้จะเป็นสาย Type C ค่ะ ใช้เสียบกับ iMac ได้นะคะ ตัวนี้วัสดุดีดูแข็งแรงน่าใช้เลยค่ะ แล้วก็ที่เหลืออีก 5 ชิ้นจะเป็นของ Super One บาททั้งหมดเลยนะคะ เริ่มที่ชิ้นนี้นะคะอันนี้จะเป็นเมาส์ของยี่ห้อ GOOJODOQ ค่ะ จะเป็นเมาส์แบบไร้สายนะคะ นี่ค่ะ ปอยเลือกมาเป็นสีชมพูนะคะ ด้านในก็จะมีเป็นคู่มือนะคะ แล้วก็เป็นสายชาร์จค่ะ สายจะเป็นหัวแบบ Micro USB นะคะ นี่ค่ะ ตัวเมาส์สีชมพูน่ารักมากเลยนะคะ ตรงนี้จะมีพิมพ์ว่า GOOJODOQ ค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ มีที่ตัวรับสัญญาณค่ะ เอาไว้เสียบต่อกับคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ปอยเคยให้พี่สาวไปใช้นะคะ พี่สาวทำงานออฟฟิศชอบมากๆเลยค่ะ อันนี้ไม่ต้องใส่ฐานด้วยนะคะ ใช้เสียบชาร์จเอา ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นชิ้นนี้นะคะอันนี้จะเป็นม่านไฟสำหรับตกแต่งนะคะ นี่ค่ะมีรีโมทมาให้นะคะ ตัวรีโมทมีใส่ถ่านมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะจะเป็นตัวม่านไฟขนาด 2x3 เมตรเลยนะคะ เหมาะสำหรับใช้ประดับตกแต่งช่วงปีใหม่คริสต์มาสนี่ดีเลยค่ะ อันนี้จะเป็นหัวเสียบ USB นะคะ เดี๋ยวปอจะลองเสียบไฟให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เสียบแล้วก็จะได้ไฟแบบนี้นะคะ มีหลายโหมดเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ อันนี้คุ้มมากๆเลยค่ะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นหูฟัง Pro 4ค่ะ แต่ร้านนี้ไม่ได้ใส่กล่องมาให้นะคะ ใส่มาเป็นถุงแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แต่ตัวอุปกรณ์ก็ครบนะคะ มีตัวหูฟังค่ะ แล้วก็สายชาร์จ สุดท้ายจะเป็นคู่มือการใช้งานนะคะ หูฟังอันนี้ก็ใช้ดีค่ะ ว่ามีหลายอันแล้วนะคะ แจกให้พี่สาวน้องสาวไปก็ชอบใช้ค่ะ อันนี้คุ้มมากๆนะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นชิ้นนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นขาตั้งโน้ตบุ๊กหรือว่า iPad ก็ได้นะคะ ขาตั้งแบบนี้ปอยเคยรีวิวไว้แล้วค่ะ พอเห็นลดราคาเหลือ1บาทก็เลยรีบกดสั่งมาเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสีดำค่ะ นี่ค่ะ วิธีใช้ก็แค่ดึงแยกออกมาแบบนี้นะคะ ก็เอาตัวขาตั้ง ใส่เข้าไว้ในรูแบบนี้ค่ะ เท่านี้ก็ใช้ตั้งโน้ตบุ๊กหรือว่า iPad ได้แล้วนะคะ ค่ะ อันนี้ใช้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายจะเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเคส iPad mini ค่ะ อันนี้สั่งจากร้านที่ไทยนะคะ แต่ว่าตกหล่นอยู่ที่ขนส่งค่ะ ก็เลยส่งมาช้านิดนึงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ปอยเลือกมาเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ เป็นสีเขียวพาสเทลน่ารักมากเลยค่ะ ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นใสๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีรางสำหรับใส่ปากกาด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตัวเคสตั้งได้นะคะ อันนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ สีก็สวยด้วยนะคะ ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับของที่ปอยสั่งมาในรอบนี้ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ